ซาบซึ้งในรสพระธรรมไปกับบทเพลงโลกุตระ บทเพลงแห่งธรรมะที่ไปบรรเลงขับร้องให้ได้ดื่มด่ำกันอย่างเต็มอิ่ม ต่อเนื่องเกือบ สี่ ชั่วโมง ในฟรีคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครูรัก รักพงษ์เพื่อรำลึกถึงพ่อครูสมณโพธิรักษ์ผู้ก่อตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรม พุทธสถานสันติอโศก ผู้ทุ่มเทให้กับทุกงานที่ตั้งใจ และมากด้วยความสามารถที่จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยมีนักแต่งเพลงนักเปียโนระดับแถวหน้าของเมืองไทย หนึ่งจักรวาล มาทำหน้าที่ควบคุมวง และมีศิลปินรุ่นใหญ่ รุ่นใหม่ รุ่นลูก รุ่นหลาน น้ำเสียงคุณภาพจากทั่วฟ้าเมืองไทย มาร่วมกันขับขานสร้างสีสันมอบชีวิตให้บทเพลงอีกครั้ง อย่างเช่นนักร้องเสียงแหบเสน่ห์ศรีสไลสุชาติวุฒิกับเพลงคนโลกเก่า
ตราบใดไม่ย้อนทวนความ ตราบใดไม่ลองใจคน
นักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเสาอากาศทองคำพระราชทานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อุมาพรบัวพึ่ง ในบทเพลงรำลึกพระคุณบิดรมารดา แม่จ๋า
คงวันคงคืนจะเฝ้ายงยืนทวีคุณคูณ จนฟ้า มอด
นักร้องเสียงดีขวัญระวีกาญจนพลิน ทายาทบรมครูเพลงศิลปินแห่งชาติอย่างครูสมานกาญจนพลิน ที่มาในเพลงทึ่งจริงๆ
ท่ามกลาง เกียงกายลาบลดสับสน สังคมจนขึ้นมีจนให้คน ทนแทบไม่ไหว
ด้านนักร้องรุ่นใหม่เสียงดีขวัญใจบรรดาแม่ยก หนุ่มโตโต้ธนเดช ก็ไปในเพลงจังหวะสนุกสนุกอย่างอย่าบอนเพลงนี้
อยากไปวอนและแค่ที่ไม่มือบอนอยากไปวอนและแค่ที่ไม่มือบอน ปากก็บอนสอง ก็บอนแล้วบอน มอง
หรือจะเป็นการขับร้องในแบบคู่ที่สองศิลปินหัวใจธรรมะปานธนพร กับนนทิยาจิวบางป่าร่วมกันขับกล่อมในเพลงภูผาฟ้าน้ำ
อยากจะตายหากเราไม่สร้างให้เป็นแผ่นทองเก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้นกองก่อภูเขาเป็นโขดหิน หรือยิ่งปัญหาแล้วให้ยืนค้ำอยู่คู่ไทย นั้นไม่ได้ยินว่าเป็นไปได้ ใช่ แล้ว หากเอาน้ำลายปั้นเป็นบ้านเมืองก็คงลงตามด้วยความหมดเปลืองเฟื่องฟูรู้จะไม่ไหว มันปั้นลงแรงไว้ ให้เป็นเสาต้นอย่างลงไป นั่นแน่ว่าใครวางไฟกล่าวได้
รวมถึงการขับร้องในแบบกลุ่มที่มีทั้งวินวสินทร์โตโต้ธนเดช โกตุลพันธนนท์กับเพลงเมื่อไหร่จะรู้สักที
มีความรู้เลิศเลอ แค่คุยฝีมือหรือมีล้นคนรู้ทนล้นเธออย่าเผลอละเมอเธอลืมปากยัง จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร ให้คนตกสี ที่อาจทำรวยคนเรียนรู้ ผู้ทำนำ ในผู้ยังจริง ไร ไม่ซื้อตกฝูงบัน สัญญา จนอะไรหรือรวยอะไร จนอะไรหรือรวยอะไร
สามศิลปินหญิงรุ่นใหม่ชมพูภาพตะวัน พลอยพลอยไพลิน และเมจิภัตรานิตในบทเพลงไพรเพนเพลงนี้ค่ะ
นวลละไมใครเมื่อเห็น เธอเมามาเป็นของ